เอาละวันนี้เราอยู่ใน Men of War กันอีกครั้งนะ วันนี้อยู่กับรุ่นพี่มสอง เราไปเล่นมอน Men of War ดีกว่า เดี๋ยวเข้า เวลาของเองไม่พออยู่
ให้ผมผมนำคุณนำ คุณนำหรือผมนำกดเคสิ
เอง เองนำเองนำ เออกัน
ไปหยุด F ไปหยุด F
จุด F
เชื่อผมเชื่อฝีมือผมได้ ผมไม่ติด bayonet เท่ากับกระสุนสูงมาก ยิ่ง Indian Patton มันยิง long shot ได้ดีกว่าทุกปืน
ยังจำคลิปนั้นได้ไหมรูเบทาเนกในในจุดพักสมองอะ
ไม่เอาไม่เอา I hate ลูบิทันเนีย
<laughs> รูบิทาเนีย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฝรั่งเศส
เฮ้ยทหารเรือฝรั่งเศส เอ่อเฮ้ยกดกดกดเร็ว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 
ยิงมันดิ ดักเอ็มพีเรียล
โอ้โห เพื่อนบัง
รอผมจุด E ก่อนผมตาย
เพื่อนบังเวรกรรม โอเคมันตายละ
ไหนอยู่ไหน
อยู่ที่จุดเดิม
ตามมา
ใส่กระสุนก่อน
reload
เฮ้ยทหารม้าบังอ่ะ แบบนี้มันเป็นแบบโล่งอ่ะ ก็เลยแบบมีคนเป็นทหารม้าเยอะ
เกียรติทหารม้ามาตามมา
นี่ขึ้นไป อ่า อี
ตามมาตามมา ตามมา
เอ้ย เรามาแล้ว เรามาแล้ว เฮ้ยนี่ย่อยๆ
ระดมยิงใส่ตรงนั้น ระดมยิงใส่ตรงที่อันนั้นเยอะๆระดมยิงเลยยิงยิงยิงแอะ
โอ้ไม่นะ ไม่ ไม่ โอ้โห โอ้โห กางเกงสก๊อต
โอเคคือก็อย่าเปลี่ยนคานนะเล่นคานไหนเล่นคานนั้น
โอเค เก้าสิบห้า ที เอช หาที่หลบแป๊บ
ไม่นานคุณไม่รอดแน่
ถอด bayonet ก่อนดีกว่า มัน มันไม่จำเป็นอะ
Bayonet ยิง long shot ได้ เห็นไหม bayonet เท่ากับมันจะลดทำให้ปืนมันย้อยลง
ไม่ให้ปืนมันน้อย
ดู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 ตรงด้านด้านซ้ายผมผมมี bayonet กับดาบสั้น
โอ้โห มัน มัน เออ ไม่มีใครเป็นเป้านิ่งให้เลย ชอบแบบเป้านิ่งมากกว่า
อ้าว ไม่ได้เห็นคลิปของผมเหรอ sniper ยิงลมอ่ะ
เออ จำได้ จำได้ sniper ยิงลม
ยิงโหดปะล่ะ
อ่าฮะ sniper ยิงลมแต่ได้
มาตามมา
kill
ยิงได้หลายศพด้วยนะ แคมป์อยู่ตรงนั้น มา กด K กด K
ออกมาแล้ว เดี๋ยวตรงนั้นจุด F กำลังโดนยึดเลย จุด E ก็เป็นของเราแล้ว แล้วแค่จุด G กับ A แล้วก็ C ที่กำลัง อ่า ตอนนี้เหลือแค่จุด F A C ที่กำลังโดนยึด จุด G
F โดนยึดแล้ว
F โดนพวกเรายึดแล้ว
เฮ้ยคุณ มานี่ มานี่ข้างหลัง ผมอยู่นี่ อ่า คุณเห็นกลางทะเลทรายไหม ด้านหน้าเรา
ใช่
ไอคนที่ดีดปืนตรงนั้นน่ะยิงใส่มัน
โอ้โห ไม่โดนเลย
reload ยืนยิงเนี่ยแหละ
ไม่โดนสักคน
ยืนลายลาย ลาย
บาง
ลายไฟลายไฟ
เอ็กจะเป็นเกาะ
อย่าใช้ผมเป็นโล่ดิ
<laughs>
ยืนอย่างนี้ เออ
เอ็งให้กูเป็นเกาะมาหลายครั้งแล้วนะ
มา มาอยู่ข้างๆ มาอยู่ข้างๆเล็ง
เอ็ง เร่ง
ยิง
เดี๋ยวมันตายยัง
ยัง
เอ้ยโดนม้าเว้ย ฆ่าให้ม้า
ตะกี้โดนโดนม้าแล้วมันทะลุนะ โดนโดนม้าเสร็จเลือดสาดม้าเลือดสาดแล้วกระสุนก็ทะลุไปข้างหลัง
ต้องฆ่าม้าให้ตายก่อนถึงจะยิงไอ้นั้นได้ไอ้ไอ้วีนั่น โอเค
มันยิงกลับมาแล้ว
ดีนะไม่โดน
เราสู้แบบนโปเลียน
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนมันจะได้เร็ว
โดนมันตายแล้ว
มันตายแล้วใช่ไหม
ตามมาเคลื่อนพลเคลื่อนพลเคลื่อนพล
โอเค ขึ้นพลขึ้นพลเรเดอร์
ต่อไปต่อไปจุด A บุกจุด A คำถามก็คือเราจะบุกยังไง
มันยึดแล้วอ่ะทีนี้เราตายแน่นอนเลย
เอ้ยยึดจุด G ยึดจุด F ก่อน ไปยึดจุด F เดี๋ยวผมยิงต้านทุกนี้ให้
โอเค เดี๋ยวไปดูว่ามันมีใคร โอเคทหารเรือฝรั่งเศสเจอละ ทหารเรือฝรั่งเศส
ลองพูดเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกมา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  ออกมามาหาผม
เจอแล้ว โอเคทหารเรือฝรั่งเศส
กด K ติด bayonet ด้วย ผมมีนี่ผมมีนี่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 
เอ็งมีอะไร ดาบ
ใช่
ดาบสั้น
ใช่ ดีปะล่ะเท่ปะล่ะ ตามมา สามสิบ E สามสิบ E ยิงใส่สามสิบ E
รู้สึกว่าดาบนั้นมันดูไร้ค่าเลยอะเทียบกับดาบปลายปืนอะ
ไม่ หนึ่งก็คือมันมันช่วยให้คนที่ไม่ใส่ bayonet ยิงได้ดีขึ้น ก็คือถ้าปืนมันไม่ติด bayonet มัน
เอ้ย
ปืนมันจะ ยิงได้ไกล
มานี่มานี่เออแตกหนึ่ง
หมายถึงคุณแตก
มันนี่แหละแตก
เอ้ยยิงช่วยเพื่อนหน่อยนะ อินเดียกำลังสู้อยู่ อินเดียตาย
โอ้โหทหารเรือจิบการละ
มาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยิงคุ้มกันให้ เดินตามสบายเหมือนเดินอยู่บ้าน
รู้สึกมันวิ่งเร็วกว่าเดิมมันเดินเร็วกว่าเดิมโอเค
ฮ่า หัวแตก
อู้คนไม่มีหน่วย คนไม่มีหน่วยกำลัง
มันยิงไม่โดนหรอก มันยิงไม่โดน
<laughs> มันยังไม่รู้ตัวว่าเราอยู่นี่
ยิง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 เล็งไปกลางตัวเลย เล็งไปกลางตัว
อ่าอยู่ไหนวะเออไม่โโดน
เราไม่มี cover เราก็เดินยิงอย่างเงี้ยบอยแบนด์
ไรเฟิลโหลดช้าเหลือเกิน เป็นไรเฟิลก็ต้องเจออย่างเงี้ยแหละ
เอาเอาแล้วมันมาแล้วอ้อม
มันมาแล้ว
ปืนคุณเก็บแล้วยิงใส่มัน ยิง
มันมาแล้ว ยิงเล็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 งก่อนเล็งก่อนเล็งก่อน เล็ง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 
รอมันรอมันมาที่โล่ง
มันลง มันลงมันลงมันลง
รอมันออกมา
มันลงมันลง
หอกหอก เดินหน้า เออสวย ชาร์จเลยชาร์จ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 
ชาร์จ ชาร์จแดง ชาร์จ ชาร์จใส่เลย เราจะชาร์จละ
Officer officer officer
Officer ไอ้นั่นเป็น officer เหรอ อ๋อเวรกรรมเราตายแน่
เก้าห้าเอื้อ
ว่าละว่าแล้วต้องตาย มานี่ มานี่ ไป
เกิดจุด B เกิดจุด B
เวร เวรกรรมอ่า อ่ามาละ โอเค
ตามมา ข้างหลัง
เฮ้ย ใคร
ข้างหลัง
ใคร
ผมผมเหลืองไง
เอา
ก็หาผมเหลืองสิ เอาไปไหนอ่ะ เอาเอาบุกก็บุกอ่ะ
เราจะยิงใส่มัน
ตามผมมา ชาร์จ วิ่งไปบุกเลย
ยิงสักนัดหนึ่ง มันอยู่ไหน กระสุนมัน
ผมบอกเลยนะ ดาบสั้นผมโคตรเร็ว มันทำให้ผู้ใช้วิ่งเร็วและหล่อเท่
ชาร์จละ
เฮ้ย ขึ้นมาข้างหน้าแล้ว โดน เอ้ย มันยิงผ่านรูทรายได้ อ๋อ รูถุงทรายตรงนี้ยิงทะลุได้
รู้สึกเสียดายอย่างหนึ่งก็คือไอ้เพื่อนอีกสองคนมันไม่มา
โอ้
น่าเสียดายมาก
เออรอตรงนั้นไปก่อนออม เชื่อผม
โอ้ไม่นะ ไม่นะ เราต้องอยู่ตรงนี้จริงอ่ะเนี่ย
Process private
โอเคตายเถอะ
คนตายแล้วเหรอ
ใช่
อ่า มาแล้ว
เฮ้ยจุดจีเริ่มกำลังโดนยึดแล้ว เอามันยังไม่ยึดเลย ไม่มีใครไปสนเลย
เร็วมา อยู่ไหน
เกิดแล้ว
คุณดูขาผมดูขาผม
อ่ะ
กระโปรงที่ไม่สุดดาก
<laughs> ชุดของ ทหารอังกฤษ
บุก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 
หน่วยนี้มันมัน แปลกๆว่ะ
อะลวกบ่อลวกบ่อ
Attack Attack อะไรเนี่ย เพื่อนมันตายหมดเลย
เฮ้ยมารินเดลกาด
มารีนเดลากาศ
บุกบุกบุกได้ยินเสียงปืนน็อกด้วย
อืม มารีนเดลากาศน่าสนใจแฮะ
ไม่ไม่ต้องสนใจหรอกเพราะว่าผมตาย
เฮ้ย เฮ้ย มีคนใส่หมวกอุบาท หมวก
หมวก Happy Birthday ไง
<laughs> หมวกมันอุบาทไหมล่ะ
มาเป็นฐานมาดีกว่า
เฮ้ย หน่วยอะไรเนี่ย หัวโต
เป็นเดเป็นเดลีเป็นเดลี
เดลีใช่ไหมโอเค
หอกหอกเอาหอกแทง
อ่า <laughs> ตาย เดลีซัวรี อืม ไม่ดีกว่า เดี๋ยวจะเอาหน่วยอื่น เป็นฐานมาเหมือนกันนี่แหละ แต่เป็นของอังกฤษ
อะไร สเกล
ก็ นี่ไง
อ๋อสาม เค จี ผมแนะนำหอกเพราะหอกมันโกง
มันโกงขนาดไหน
โกงขนาดแทงตายเลยแหละ
แต่มันแทงได้แค่ด้านเดียว
ได้แต่ผมมีวิธี เดี๋ยวมามาตามผมตามผม ยังไงม้าคุณมันก็เร็วกว่าอยู่แล้ว วิ่งสินี่ ดูดูมันแทงได้ด้านเดียวใช่ไหมดูผมไม่ดีปึ๊บปึ๊บสะบัดจอแล้วมันก็จะแทงไปที่อื่นด้วยไง เนี่ยผมหันไปทางนี้ใช่ไหมแล้วพอกดแทงมันก็จะแทงไปตรงใส่คน ตายคุณนำคุณนำเลย อย่าเข้าไปในจุด A อย่าเข้าไปในจุด A แทงรอบนอกฐานมาเอ้ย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 
โอเค F
heavy
จุด F
heavy cav heavy cav ฐานมาหนักฐานมาอันอัก
เอาเฮ้ย ทุกคนไม่มีหน่อย
ผมสู้ฐานม้าหนักอยู่
ตอนแรกก็สงสัยนะว่าได้สเปนนาวิกได้ไง
อู้อู้อู้ damage เก้าแปด เอสผมเข้าโหด
โอเค ตอนนี้เป็นสเปนนาวิกแล้ว ไม่รู้ได้มาได้ไง แต่ก็
นาวิกหรือเนวี่
อ๋อ เนวี่ เนวี่ เนวี่
ชีวิตเจ้าจบสิ้นแล้วไอ้คนไม่มีหน่วยเออ
สับสนตลอดเลยระหว่างนาวิกกับเนวี่อ่ะ
ผมโดนคนไม่มีหน่วยแทงตาย
ได้แต่ขวานกับดาบอีกแล้ว เวรกรรม
เอ้ยเอ้ยม้าม้าอมตะอ๋อม้าอมตะ
<laughs> มาอมตะ
มันมันยิงพร้อมกันใส่ม้าผมม้าผมไม่เป็นไร Horse moment เอ้ย จ้า
โอ้โห
เป็นไรเป็นไร เป็นสเปนเหรอมาอยู่ไหน
เรากำลังไปที่สปอนของมัน
อยู่จุด B B
เราอยู่ที่สปอนแล้ว
นี่ไงเรามี officer
เราเสี่ยงตาย
กด T อ่ะถ้าจะเห็นเป็นสีฟ้าๆจะเป็นเพื่อน
เราจะเสี่ยงตาย โอ้เห็นละ อ้าฮ่าฮ่าฮ่าแตก
เฮ้ยออมออมผมมีสิ่งนี้
แตก คืออะไร
สิ่งที่เรียกว่าบอมบ้าไง
บอมบ้า
ระเบิดไง
อ๋อจำได้ละ ระเบิดเวน ระเบิดเท่าขี้หมา
แต่แรงนะฆ่าคน
คาบาย คาบายอีกแล้ว
ไม่รู้จักกับคาบายเกมมิ่ง
กูเกลียดคาบาย เกลียดมากเลย จะได้อะไรนักหนา
เนี่ยเอ้ยสเปนสเปนเนวี่ใช้อันนี้ชุดนอนชาวยิว
อืม
แอะแอะแอะ
มาละ รู้สึกว่าจุด บีเหมือนกำลังโดนยึด แต่ตอนนี้มีเหมือนจะมีคนมาช่วย
เป็นฐานม้าเป็นฐานม้า
เป็นเดลีก็เดลี
ตกลงจะเป็นอะไรกันแน่เดี๋ยวผมจะเป็นดากูลดีกว่าวะ
ดากู
ไม่รู้เหมือนกัน
ดากูลไอหัวโตๆนั่นเหรอ
กินหมดแล้ว นี่ดูเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เอ็งจะไปไหน อ้าว <laughs> ตายเลย <laughs> ตายเลย
ฮะ
<laughs> ตายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกิน มา
แตกหมดเลย เฮ้เฮ้เฮ้
จะให้ผมตามคุณหรือคุณตามผม
ให้เองอะตามกู
อ่าไปสิ
เออเออ
ฮ่าฮ่าม้าผมเร็วกว่าคุณหอกผมดาบวิ่งสิออม
เรา
ผมไม่ได้ใช้ม้าหนักหน้า
เราใช้มีเดียม เองไลท์เหรอ
มีเดียม
มีเดียมเหมือนกันเลย แต่แค่สี่
แต่ทำไมของผมเร็วกว่า
ไม่รู้ดิ แต่รู้สึก
เอ้า เร็วกว่าจริง
รู้สึกว่าทำไมม้าของเราทำไมม้าของเรามันเร็วจังเลย
ไม่แต่ของคุณช้ามากตอนนี้ที่ผมเห็นของผมมันน่าจะหนักหัว
<laughs> หนักหัว หัวโตๆเหมือนกับโอนกาด
โอเรียวกาดเอ้ย อังกฤษจะมีหน่วยหัวโตฐานราบแล้วนะ
โอโตฐานราบเหรอน่าสนใจ เฮ้ย น่าสนใจดี รู้สึกอยากมีทันที
เดี๋ยว นี่ไง E I V O L วัน S T Infantry Battalion
เดี๋ยวเดี๋ยวชื่อยาวเกินไป ชื่อยาวเกินไป พูดช้าๆหน่อย
อ่ะ E I V O L นั่นแหละ ลองไปหาดูหน่วยนั้น แต่มันยังไม่มีในดิสอังกฤษ อยู่ไหน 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 เดี๋ยวพี่จะไปหา
อันทรีใช่ไหมเอ้ย infantry ใช่ไหม
ใช่
infantry
Battalion แต่มันยังไม่เปิดเป็นทางการ
อ๋อนี่ไง E E I นี่ไงเจอละ
มันยัง
อืม รู้สึกอยากมีทันที
โย
เดี๋ยวจะเป็น
อยู่ไหน
เดี๋ยวจะเป็นฐานม้าของอังเอ่อเอ่ออินเดีย
เอ้ย อะไร ของคุณยังไม่โดนเตะเหรอผมโดนเตะออกจากอินเดียทุกหน่วยเลย
มันยังไม่ มันยังไม่ออกอ่ะ มันยังไม่ออก มันยังอยู่ดี
กินดีอ่ะ แล้วมือดาบไรเฟิลอ่ะ
อะไรนะเมื่อดับไรเฟิล
ใช่ ไรเฟิลอินเดีย
หายไปแล้วล่ะ
อ๋อ ไปไปเล่น
เอ็งจำ
ไปเล่นดีเจต่อเรา
เอ็งจำได้ไหม
ปิดปิด
เอ็งจำ
ปิดเกมนี้ไปก่อน
เอ็งจำตอนนั้นได้ไหม
อ่า
ตอนที่แบบ <laughs> ชาวบ้านถือไรเฟิลแล้วเราเป็นทหารอินเดีย
อ๋อ อันนั้นอ่ะ อ่า get อยู่ get อยู่